ภาษาเขมรก็พอรู้นิดหน่อย5 3 3สาำใบใบเจ็ปีลอยบุญโอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คืออาจารย์คมที่ได้หลายภาษาด้วยภาษาจีนก็ได้ภาษาไทยฝรั่งก็ได้ภาษาเขมรภาษาเขมรนี่ว่าไงนะภาษาเขมรปนมวยปนปีนปนบุญถามเมื่อกี้มันปำใบใบไหมนะครับอาจารย์พูดจริงแล้วโกหกเนี่ยโอ้โหพูดจริงในภาษาเขมรอ๋อกางเกงนี่ภาษาเขมรเขาเรียกอะไรกางเกงตังเก่งตังเกงคอสเลเสื้อ อ้าวกระมอเอ,าเอา้าวใดกระมอดผมรู้ไม่มากผมไม่ใช่คนแถวนั้นเอาแล้วคุณคนที่ไหนผมคนในนั้น โอ้โหโอ้โหสะดุ้งตกใจตกใจตกใจเลยเอาจารย์ครับเดี๋ยวเขาํานี่ครับอย่างเช่นช้างล่ะช้างํำไรไงช้างช้างชางำไรํำไรํำไรน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าเนี่ยกือเคยจำไรเนาะงมันโตโตไม่เบาหม้อยาวๆกินถ่าตํำไรบ้า้อะไรโอ้โหอาจารย์นี่คุณว่าอะไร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  ผมเราเล่นอยู่อย่างเียดี๋ยวอาจารย์คงก็ตอบไปก่อนว่าอาจารย์เนี่ยรู้จริงเรื่องหวยไหมอาจารย์ครับขอถามอาจารย์นะครับสามสิบี่นยมยนะไรอมไร นี่ไงใจหัวกูไม่แรงสายมันข้ามไปแล้วมันต้องเจ็บมันต้องเจ็บไม่ใช่มันต้งนานแล้วมึงนต้องเจ็บมุกมันข้ามก็จริงแต่ว่าหัวที่เจ็บมันยังไม่ข้ามมันยังขาอยู่มันยังขาอยู่ในหัวไงไม่ได้ไม่ได้ใจเย็นๆอยู่เฮ้ยจไดการไม่ได้เลยกูจะได้จบจบสักทีอ่ะอ้าวไม่ใช่ แล้วมองไม่ต้องเหรอหายยังนี่มือเลยเนี่ยนี่มันยังไม่หายหรอเจ็บตรงไหนกันเจ็บอยู่ไหมเจ็บอยู่ไหมหายยังหายยังหายแล้วเนี่ยยวันนี้ไม่เจ็บนายแล้วนะอย่าบ่นเยแอี้อาจารย์ยเยเ้ยเเลยไม่เอาเหรอไม่เอาเหรอเอาไดิห้ เจ็บไหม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 โอเคโอเคได้ครับ้ามนะอันนี้ห้ามห้ามทำอะไรเขาเลยครับตอนนี้นะครับถือว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะเจ็บตัวอันนี้เดี๋ยวเอาตังค์ไปซื้อยาหมองนะยาหมองบ้างเหรอเนี่ยไม่ทางซื้อยาทาซื้อยาทาขนมกินไมาพี่เกี่ยวขนงกินแล้วหายเจ็บยังหายเออหายหายโอเคหายแล้วครับตอนนี้วันนั้นวันที่สามสิบครูปีชวดได้ไปที่ตลาดนะครับ ไปนี่ยืนยันได้ไปตลาดเนซิตี้นะครับไปตลาดนัดข้างบ้านเขาหนไวไเนี่ยไปอย่าไปยุ่งกับเขาเอาให้เองเอาไอเจ็บยายายาเอาเยอะเหลือหมดแล้วหมดเอาดิเอาตังไว้หมดแล้วไอ้ไอ้ไอไอ้ไอ้ไอ้ไ้ไ้ไอ้ไได้ไ่ไอ้ไไอไอไ้ไอได้ไ้ไ้ไอ้ไอ้ไ่ไอ้ไไไ้ไ้ไ้ไออ้ไไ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 ้ไมอ้ไไ้ไ้ไ้ไ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังนี่เดี๋ยวฟังนู้นตกกระจาดข่งขว่อางเงี้ยนี่เอ้่างเงี้ยคุณนั่งนี่คุณนั่งนี่หะคุณนั่งนี่้ผนั่งนี่จะใจกลาง้าเขาเอนน่งี่่อไม่โดนไม่โดนตกงพี่พี่ายเพก้านกลางใจกางกลางจกลาคุณนั่งนี่คุณนั่งนี่ลไม่เป็นไรคุณนั่งได้คุณนั่งได้ผมให้นั่งให้นั่งโอเคนะครับ เราคุณจะจัดใคงอ่ะก็คือเราจะคุยว่าคุณอย่าไปทําอะไรเขาเพราะว่าเขาเป็นแขกมาเชิญของผมแต่คุณต้องถามดีๆนะแตคุณเป็นพิธีกรไม่ใช่มาถามแล้วข้างฝั่งผมเสียงอ๋อนี่แสดงว่าผมเป็นพิธีกรในรายการนี้คุณต้องเป็นกลางนะฮะัเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งที่อุตมัยเนี่ยลุกเลยลุกเลยที่พิธีกรที่พิธีกรเขาอ๋อคุณให้เขาไปนั่งเพื่อคุณจะตกแค่นี้คุณพูดทค้างไม่ตังเงินไม่ตังไม่ตังหรอไม่ตังให้เขาอ๋อไม่ตังเขาไวใช่ไหมเว้ยแล้วไม่ตังก็ได้ไม่ตังผมเลยเดินไปให้เขาตกขาัง โอเคอาละครับทุกคนว่าไม่ได้ไปตลาดแคสตี้อาจายไปแน่นอนถามนิดนึงรายการคุณออกกี่วันครับผมก็ลืมเตรียมมาเสื้อผ้ามาอาบน้ำที่นีเลยแล้วถามว่าจริงๆ้วอาจารย์ครับอาจารย์สั่งทำไมครับอาจารย์สั่งทำไมยยังไม่ออกไงอออะไรอะไรมันมีตังค์อีกแล้วเหรอ เอามั่งเหรอได้ตังงเลยสบายเลยบีไหม่ะอ,อ,อ้าวไอ้เหี้ยไม่มีตังเ็จ